ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่นะครับ โอเคนะครับ ทั้งสองข้างเรียบร้อยครับลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะครับจะเปลี่ยนหลอดไฟหรี่สีขาวแบบนี้ครับติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาส36ติดต่อได้ที่เบอร์ 0991944289 ติดต่อคนเด่นได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. You said I'd fly anyway, but I keep on falling.
ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้านำรถ Honda ขออภัยครับ MG GS นะครับมาดำเนินการเปลี่ยนไฟหรี่คู่หน้านะครับไฟหรี่เดิมของลูกค้าเป็นสีเหลืองนะครับ นะครับก็เดี๋ยวทำการเปลี่ยนเป็นหรี่ LED สีขาวนะครับดำเนินการได้เลยครับ